ปวดหัวน่ะช่วงนี้
ยังไง
อย่างนี้ ต้องหาแนวมาแก้ปวดหัว
มาจะใส่อีกนะ
ใส่อีกเลยครับ
ไปไปเรื่อย
ออดิชั่นนะมาออดิชั่น
บริษัทหน้าคุ้นๆเนาะ
เฮ้ย
คือเราเคยเห็นไอ้ใส่เดียว
โอ้ คือนั่งขึ้นเคยเห็นเอาเอานั่งก่อน
อ่ามือกีตาร์นั่นไง
อ่านั่งนั่ง
มาอย่างก็
ออดิชั่นครับเป็นวงเลยครับ
อ๋อเป็นวง
โอ้
มาแบบเป็นวงเลย
โอ้
วงเคียตึกแปะครับ
โอ้คีย์ตึกแปรเนาะโอเค
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้ดนตรีป่ะ
แม่นครับ
นักดนตรีครับ
ดนตรีเบื้องคอร์ดป่ะ
โอ้ยเบิ่งเลยเนาะ
โอเคฮะออดิชั่นมา
เอ้ยตอนนี้นะ
ตอนนี้
คะแนน ขึ้นได้ขึ้นได้
เยี่ยม
เยี่ยมได้มึงที่ขึ้น
ขึ้นไหน
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สู่ซ้อมกันเนี่ยสู่ซ้อมกันมาอย่าง
ทำทำลืม
โอเค
ในโลกใบ ในโลกใบนี้จะพูด ให้ใจเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู เดินเดินเดินทุกอย่างทุกวันยังแก่ใจ และก็สุขและพอ มีความสุข
พอ อัดเลย เอาซุ้มนี่แหละ
อ่ะเพลง อ่ะเสียงเลย
เฮ้ยเพชรเม็ดงามว่ะ
โอ้
เฮ้ยขอขอฟังเพลงช้าได้ปะ
เพลงช้าเพลงช้า
ได้ได้อะ
อันนี้อันนี้ผ่านแล้วล่ะขอเบิ่งเพลงช้า
เพลงเพลงเร็วผ่านละ
เออเออ
เพลงเพลงช้า
ขึ้นเวทีได้เลย
โอ้ถูกต้อง เป็นวงปิดเลย
ปิดระบบ
นะ
น่าจะเป็นวงปิดของค่ายเลย
อันนี้อันนี้เพลงค่ายค่ายไอเลยครับ
อ่า
ค่ายของใคร คืออะไร เป็นพญางูเคียงกับเจ้าบ่คือเฮาบ่สมกันปานดินกับฟ้าสีกับกองเจ้าเลยเบิดทาเลยสายตา
เดี๋ยวเดี๋ยว มา
ลุกลุกแบบนะ
มามาแต่บ้านไหน
นี่ดงบังนี่ครับ
นี่อยู่ใกล้ๆ
วะดงบังปะ
เฮ้ยบ่แม่นหนุ่มบัง
เออ
อยู่ไหน
อยู่โพไซเนี่ยโพไซ
อยู่ดงบังวะ อ๋อ ไปเมือ ไปเมือไป
แล้วได้ร้องอยู่ในเพลง
เอา
เฮ้ยกับพลาดแล้วเนาะ
โอ้ผ่านแล้ว
โอ้พัน
ได้ไปอัดมือเลยครับ
วง วงขี้กระตึกแปะ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้อันให้เลย
อันนี้เลย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งให้เพลง
เดี๋ยวพัน พันเลยมั้ง
อันนี้ร้องนำเนาะ
เออนักร้องนะ
ลองนำอันนี้มือกีตาร์
อันนี้คอรัส
เออขอรับ
คอรัสกับกีตาร์
เออ
อันนี้เป็นแบบ
แดนเซอร์ครับไหนลองลองแดนเซอร์ลองแดนเซอร์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแดนเซอร์หน่อย
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาเต้น
หนึ่งสอง
อัพอัพอัพตัวมือตัวมือเอ้ย อัพ เออไปแล้วผ่านบอก
เป็นยังไงครับ
ไอ้เหี้ยขยันเสนอด้วยไอ้สัส
ครบครบ
ครบวงเลยครับ
เนาะเขาวงเหรอ
นี่อันนี้แบ็คอัพมันนักร้องนำแดนเซอร์ครบเลย
โอ้ โห ขาย ขายงานเท่าไหร่วะฮะ
เออ
โอ้
สามร้อยห้าสิบไป
เต็มเต็มวงสองร้อยครับ
ลดลดได้ครับลดได้
โอเค
ร้อยห้าสิบได้ครับ
ลดได้
โอเค อ่ะ
เอออีกเจ็ดท่อนเนาะ
ติดติดฮะพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ติดตามวงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปั้นวงนี้อันนี้ฟอยดีนะ
เออ อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวจะปั้นเอาสักเพลงหนึ่งเดี๋ยววันนี้แต่งเลย
เออ
โอเคไหม
อ่ะ
ขี้กระตึก
ขอบคุณ
ขี้กระตึกแปรครับ
เออ ติดตาม